สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโบ๊ทนะครับ
ผมวัดครับผม
จาก AAS Auto Detailing Center นะครับผมและตอนเนี้ยครับโบ๊ทอยู่ที่ศูนย์ดูแลรักษารถยนต์ครบวงจรระดับพรีเมียม Autoglym สาขาโลตัสนอร์ทราชพฤกษ์ครับผม และวันเนี้ยครับทางเราอ่ะก็อยากจะมาแนะนำโครงการหรือว่าตัวผลิตภัณฑ์นะครับที่เคลือบสีรถยนต์
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าโครงการนี้เขาเรียกว่า
ครับ
Autoglym Member
นี่
อ่าก็เหมาะสำหรับ
จะมีชื่อของโครงการด้วยเป็น Autoglym Member
เขาเรียกว่าเหมาะสำหรับลูกค้าที่ว่าชอบลงแว็กเคลือบสีบ่อยๆ
ใช
นะค่รับ แล้วก็แต่บางทีเนี่ยอ่ะอยากจะซื้อไว้ใช้เองด้วยเป็นของตัวเองเลย
น่ะ
หรือบางทีก็อยากจะฝากไว้ให้ที่ร้านที่ศูนย์บริการ
ใช่ ใช่
ลงเคลือบให้ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองแนะนำว่าไอ้ตัว Autoglym Member เนี้ย
อืม
มันจะมีอยู่ทั้งหมด สาม เซต
เริ่มจากตัวไหนดีพี่วัด
ก็เป็นเบื้องต้นเลยเซตแรกก็คือตัว
อืม ตัวนี้
เดี่ยวๆเลยก็คือ
เนี่ยอย่างที่
Super Resin Polish หรือลูกค้าที่ชอบเรียกกันก็คือเรซินหรือบางทีเรียกว่าฉลากแดง
ใช่ ใช่ เลยเป็นตัวขายดีของเราอยู่แล้วด้วยเนาะพี่วัด
ใช่ครับ
ใช้ง่าย
ใช้งานง่าย
เช็ดง่าย
เคลือบง่ายเช็ดง่ายถ้าเกิดลูกค้าไปทำเองนะเคลือบง่ายเช็ดง่ายน้ำยาเป็นสูตรครีม
อ่า ใช่ ครับ
วิธีการลงก็วนเคลือบอ่ามันก็
ง่ายๆเลย
ง่ายๆแล้วคือเป็น
จบ
all in one ขจัดคราบไคลได้ด้วยกลบรอยขนแมวให้ความเงาในตัว
อืม ใช่ นี่เห็นไหมง่ายๆ
นี่ครบวงจร
จบสบายๆอ่ะ
ใช่ ได้ครับทุกสีรถ
ทุกสีรถอีก เห็นไหมอ่า
อืม
โอเค แล้วถ้าเป็นเซตนี้
เซตสอง
อ่า
อ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะแบบว่าเคลือบสีที่แบบว่ามีตัว top coat ขึ้นมาหน่อย เป็นตัวเคลือบชั้นที่สองด้วยเพิ่มเติมขึ้นมา
นี่ เห็นไหม
ก็ตัวแรกก็เป็นตัว
ซึ่ง ซึ่งหมายความว่าตัวแรกอ่ะ มันก็เป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้
ใช่
อ่า ตัวฉลากแดง ฉลากแดง
อ่า
ปุ๊บ ตัวที่เป็น top coat ขึ้นมาก็คือฉลากทอง
ก็คือ Extra Gloss Protection
นี่เห็นไหม
อ่าฉลากทองตัวนี้แต่ถ้าเราลงตัว Extra Gloss Protection ลงเคลือบเป็นชั้นที่สองเนี่ยมันจะให้ความเงาใสขึ้นมาอีก
นี่
เป็นตัวสร้างฟิล์ม layer บางๆให้กับผิวสีรถนะครับ
เงามากขึ้น
ใช่เงาเงาแบบดูใสๆเหมือนมีน้ำเคลือบบนตัวรถ
ทนต่อสารซักล้างมากขึ้น
ใช่ครับ
เห็นไหมนะครับผม
อ่า
สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็อยู่ที่ความชอบของลูกค้า
Yes.
ตัวท็อปสุดของเราก็มี
ใช่ก็เป็นตัวเซตที่สาม
อ่า ก็จะเป็นเซตสาม ครับผม
ก็ต้องเปิดด้วยตัว Super Resin Polish ก่อน
นี่ยังไงก็ยังไม่ลืมตัวเรซินของเราที่เป็นตัวขายดีอยู่แล้ว
ใช่ว่าเป็นตัว cleaner ผิวให้มันสะอาด
อ่า
จริงๆอ่ะให้ความเงาของแลกเกอร์ผิวสีรถ
ใช่
สุดๆ แล้วก็ค่อยมาลง top coat ด้วยตัวท็อปสุดของ Autoglym ก็คือตัว Ultra High Definition Wax
ครับ
หรือเรียกสั้นๆว่า ยู เอช ดี Wax
อ่า
ให้ลักษณะของสีรถที่มันดูเงาแบบเงามันๆฉ่ำๆวาวๆใช่ครับ
อืม เงาดูมีมิติด้วย เนี่ยซึ่งเหมาะแบบสำหรับคนที่รักรถแล้วก็อยากให้รถเงาดูมีมิติ มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่พวกนี้น้ำยาทุกตัวเนี่ยก็คือจะไล่การก่อตัวของน้ำ
อ่า
นะครับแล้วก็เวลาล้างรถเนี่ยจะล้างได้ง่ายขึ้น ฝุ่นจะเกาะน้อยลง
ใช่ ใช
แล้วก็รักษาสภาพผิวสีรถเดิมๆเนี่ยให้มันอยู่คงทนได้ยาวนาน
่ โดยที่ในส่วนของตัว Autoglym Member ที่แจ้งไปอะครับ สิทธิพิเศษของ Autoglym ตรงเนี้ยก็คือเมื่อลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์เคลือบสีไปแล้วเนี่ย ได้รับสิทธิพิเศษในการล้างรถเคลือบสีฟรีจำนวนหนึ่งครั้งด้วยเนาะพี่วัด
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าในครั้งต่อไปมีแค่ค่าใช้จ่ายในการ
ก็คือค่าล้างรถแล้วก็ค่าแรงในการลง
ค่าล้างรถ ค่าแรงในการ
ลงเคลือบสีแค่นั้นเอง
อ่าโอเคเพราะว่าน้ำยาเนี่ยไม่ต้องแล้วโดยที่ล้างรถเคลือบสีฟรีเนี่ยพี่วัดล้างได้ตรงไหนบ้างล้างได้ไซส์ไหนบ้าง
นะครับ ก็ได้ทุกขนาดไซส์รถเลยครับจะเป็นรถไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่รถตู้มาได้หมด
นี่ ได้หมด นะครับผมอันนี้แหละคือข้อดีของการเคลือบสีรถอยากให้ลองดูครับการเคลือบสีรถมีประโยชน์มากกว่าที่คิดครับผม ที่สำคัญนะครับ Autoglym Member แบบเนี้ย save ค่าใช้จ่ายของคุณลูกค้าสุดๆในการเคลือบสีแน่นอนครับผม
ใช่เพราะว่าบางทีลูกค้าบางบางท่านชอบเคลือบบ่อยๆ
อืม
ก็จะเคลือบเป็นรายครั้ง
อ่า
ซึ่งถ้าเกิดว่าซื้อผลิตภัณฑ์เป็นขวดแล้วเป่าที่ร้านเนี่ยเคลือบบ่อยๆคุ้มค่ากว่าแน่นอน
สำหรับผู้ที่สนใจ Autoglym Member ครับผมก็สามารถเข้ามาที่ศูนย์ดูแลรักษารถยนต์ครบวงจร
Yeah, boy.
Autoglym สาขาโลตัสนราชพฤกษ์ได้ที่นี่นะครับผมแล้วก็ที่อื่นล่ะพี่วัด
ครับก็ในโซนของนนทบุรีเนี่ยก็จะมีร้าน Triple 'X Car Care ร้านที่ว่าขาย member เป็นอันดับต้นๆของ Autoglym เลย
ใช่ครับ
นะก็อยู่ในปั๊มปตทสาขาพระรามห้าขาเข้า
ครับ อ่า
อ่าอยู่เส้นถนนนครอินทร์ตรงนี้เองใกล้ๆนะครับ
อ๋อโอเค แล้วก็จะมีร้าน Pegasus Car Wash and Detailing นะครับผมอยู่ตรงโซนวงเวียนพระรามห้าอยู่ในปั๊มคาวเทคครับผม มีร้านไหนอีกพี่วัด
ถ้าร้านโซนนี้ก็จะมีอีกครับในโซนของนนทบุรีนะอยู่แถวบางใหญ่ก็คือร้าน CYC Car Wash อันนี้จะอยู่ในเส้นถนนกาญจนาภิเษกเข้าไปในซอยประชาอุทิศสักหนึ่งกิโลเมตรจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
อืม อ่า ครับผม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของ Autoglym เหมือนกัน member เหมือนกัน
อ่า
อ่า
อีกร้านก็จะเป็นร้าน Pre-Wash นะครับผมซึ่งมีสองสาขาอยู่ตรงประชาชื่นถนนเทศบาลนิมิตเหนืออีกสาขาหนึ่งก็จะเป็นอยู่ตรงโซนแยกแครายครับผมทีนี้ก็เข้ามาดูโซนในเมืองกันบ้างเนาะพี่วัด
สำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ในโซนของลาดพร้าววังหิน
อ่า
อ่าก็จะมีร้าน P Auto Care อยู่ซอยสตรีวิทยาสอง
อ่า
อันนี้เป็นร้านที่ว่าเป็น dealer Autoglym มา
โอ้ยาวนานละ
ยี่สิบปียาวนานแล้วอ่าอันนี้รับประกันได้คุณภาพงานร้านต่อไปที่เขาร่วมโครงการที่
นี่ ครับผม
member ก็คือ
จะเป็นชื่อร้าน U Drive I Wash นะครับผมซึ่งอยู่คลองสามวามีนบุรีครับ สำหรับโซนบางนานะครับผมก็จะมีอีกที่หนึ่ง White Car Wash and Cafe นะครับผมอยู่ตรงซอยแบริ่งหรือสุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดครับ
ในส่วนของ Autoglym Member ในต่างจังหวัดมีไหม
นี่ไงโชคดีของชาวสุพรรณมากเลยมี Autoglym Member อยู่ด้วยชื่อร้านกุนซือคาสปานะครับผมอยู่ที่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ก็ทั้งแปดร้านที่แจ้งไปอะครับผมก็เป็นมาตรฐานเดียวกันเลยนะครับในการใช้ผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ
Autoglym ด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญ ศูนย์บริการต่างๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Autoglym อะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับผมก็โดยที่ติดต่อพี่วัด
อ่าฮะ ครับ
นะครับแล้วก็ติดต่อน้องขิงอีกท่านหนึ่งซึ่งวันนี้น้องน้องขิงน้องขิงอยู่ไหน
เฮ้ย
ได้
มาอีกแล้ว
งานขายผมต้องมาดิครับ
โอ้โห น้องขิงครับผมมาแล้วครับ ก็อย่างที่แจ้งมานะครับว่าถ้าท่านใดที่สนใจว่ากรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถติดต่อและสอบถามมาได้ ในส่วนของผมเองนะครับวัดแล้วก็น้องขิงนะครับ จะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายดูแลธุรกิจ car care นะครับจะให้คำปรึกษาสำหรับทุกท่านที่สนใจนะครับนะครับ ก่อนจากกันไปกับคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางของ Autoglym Thailand ไม่ว่าทางโซเชียลหรือทางเพจเองสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็ลาก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ